ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอยู่ใน challenge นะครับว่าไม่ได้ทำนานแล้ว challenge อันนี้ก็คือจะทำพิมพ์ว่าลูกไหนนะครับถ้ามีลูกไหนขึ้นมาก็จะคลิปเลยนะครับเริ่มเลยนะ คือลูกไหนเป็นแบบชื่อของผมแล้วก็ช่องของผมนะครับ ลูกไหน หาเลย โอเคนะครับ ภาพ ครับ อ๋ออ๋อ ไม่มีไม่มีรูปไหนหรอกครับ ถ้าเป็นพิมพ์ภาษาที่พิมพ์ว่า โอเค N A I นะ ครับ ไม่ใช่ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไหน สติ๊กเกอร์อะไรไม่รู้ ปลอมตรงไหนเฉียงหน้าสู้ๆ โอเคนะครับ งั้นต่อไป Instagram Profile เอ่อ เอ่อ ที่เป็นภาษาของผม YouTube เอาจริงดิ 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 เอาจริงดิปิดคลิปแล้ว โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ